รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ตรง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ เรามาติดตามการแล่นเรือสำรวจหมู่เกาะสวาบัตต่อกันเป็นวันที่ หก นะคะ เมื่อเช้านี้ผู้โดยสารก็ได้ลงเรือยางไปสำรวจทะเลน้ำแข็งและแพ็คไอซ์แล้วกลับมาขึ้นเรือเควสเพื่อเดินทางต่อไป ขอให้คุณพ่อเล่าต่อว่าจุดหมายต่อไปนี่คือที่ไหนคะ
ทะเลน้ำแข็งเนี่ยคือจุดเหนือสุด ของทริปเราครั้งนี้ หลังจากนั้นเรือเควสก็เดินทางลงใต้ ไปยังเกาะที่มีชื่อว่าเกาะคาวที่สิบสอง ซึ่งคณะสำรวจบอกว่าเกาะเนี้ยเรามีโอกาสที่จะพบหมีโพล่าด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า เราจะพบอะไรที่เกาะนี้ครับ คณะสำรวจนำผู้โดยสารลงเรือยางห้าลำ ไปสำรวจเกาะคาวที่สิบสอง ซึ่งเป็นเกาะที่ไม่ใหญ่นัก มีภูเขาหิน ซึ่งนกนางนวลขาดำหรือ Black Leg Kittiwake เป็นหมื่นตัวทำรังอยู่บนหน้าผาสูงชัน นักสำรวจซึ่งทำหน้าที่เป็นไกด์และขับเรือลำของผม บอกให้พวกเราช่วยจับตาดูที่หน้าผา เพื่อจะพบหมีโพล่า เพราะในช่วงนี้ที่ทะเลยังไม่เป็นน้ำแข็งนั้น หมีโพล่าจะอดอยากมาก ถึงกับปีนหน้าผาไปกินไข่นกและจับนกกิน พวกเราช่วยกันมองแต่ก็ไม่พบหมีสักตัว เรานั่งเรือยางเลียบชายฝั่งของเกาะไปยังอีกด้านหนึ่ง เพียงครู่เดียวก็พบหมีโพล่าตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวที่เจ็ดที่พบในทริปนี้ ยืนอยู่บนภูเขาไกลออกไป กำลังมองมาที่ขบวนเรือของเรา แล้วก็เดินลงจากเขามุ่งหน้ามาที่เรือของพวกเรา ซึ่งลอยลำถ่ายภาพหมีตัวนี้อยู่ สักครู่เดียวหมีก็ลงมาถึงโขดหินริมทะเลและจ้องมาที่เรือของเรา คงตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกกินลำไหนก่อน แต่ในที่สุดก็เดินถอยกลับขึ้นไปบนภูเขา ขณะที่ขบวนเรือยางก็แล่นต่อไป
หมีตัวที่เจ็ดนี่ดูอ้วนท้วนดีนะคะ คงไม่ค่อยอดอยากมากนัก น่าจะหาอะไรกินได้บ้าง
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะเกาะเนี่ยดูไม่แห้งแล้งนักนะ อย่างน้อยก็มี รังนกเป็นหมื่นรัง ซึ่งหมีเนี่ยสามารถจะไปกินไข่นกประทังชีวิตได้ นะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะพบหมีอีกไหมบนเกาะนี้ เรือของพวกเราแล่นต่อไปได้เพียงสิบนาที ก็พบหมีโพล่าอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวที่แปด นั่งอยู่บนที่ราบบนฝั่งไกลออกไป ดูไกลๆก็คิดว่าตัวคงไม่ใหญ่นัก แต่เมื่อหมีตัวนั้นลุกขึ้นยืนเต็มตัว จึงเห็นได้ว่าเป็นหมีที่มีขนาดใหญ่มาก ไม่ใช่หมีวัยรุ่น ไกด์ที่ขับเรือบอกว่าเป็นตัวผู้ รูปร่างกำยำใหญ่โต ส่วนตัวที่พบก่อนหน้านี้เป็นตัวเมีย คลื่นริมฝั่งช่วงนั้นไม่ค่อยแรง เรือของเราจึงลอยถ่ายภาพทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอได้กันมากพอสมควร หมีตัวนั้นก็เดินตรงมาที่เรา แล้วมาหยุดอยู่บนหาด จ้องมองดูพวกเราในเรือทั้งห้าลำ แต่ก็ไม่แสดงท่าทีดุร้าย หรือจะลงมาในทะเลเพื่อล่าพวกเรา สักครู่ก็นั่งลง
เป็นไงครับท่านได้เจอไหมครับหมี
โอ้ได้เจอ นี่หมีตัวที่แปดที่ได้เจอนะ ยังเหลืออีกห้าวันเนี่ยเราก็คงได้พบ
เมื่อถ่ายภาพหมีตัวที่แปดจนพอแล้ว ขบวนเรือยางก็แล่นอ้อมเกาะไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อกลับไปเรือใหญ่ ด้วยความพอใจที่ได้พบหมีโพล่าอีกสองตัว นับเป็นตัวที่เจ็ดและตัวที่แปด แต่ไปได้อีกสักครู่เดียว ก็พบหมีโพล่าตัวที่เก้า ซึ่งเป็นตัวเมียวัยรุ่น นอนอยู่บนกองหินริมฝั่ง
สองวันที่ผ่านมานี่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นดีนะคะ ได้พบหมีโพล่าถึงหกตัวในสองวัน
ผู้โดยสารก็คึกคักนะ ทุกคนก็เริ่มเชื่อมั่นในคณะสำรวจ ว่าวางแผนเดินทางไว้ดีมาก ก็นับตั้งแต่วันที่สี่ที่เดินทางมาเนี่ย เราพบหมีโพล่าทั้งหมดเก้าตัวแล้วนะ
ค่ะ
เรียกว่าพบทุกวันเลย
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะพบอีก
ได้คุยกับคณะสำรวจนะคะเขาบอกว่ายังมีสัตว์ป่าอีกหลายชนิดที่เรายังไม่ได้พบอีกนะคะ เช่นกวางเรนเดียร์สวาบัตแล้วก็หมาจิ้งจอกขั้วโลกเหนือ แล้วก็ยังมีนกอีกหลายชนิด แต่เชื่อว่าจะได้พบแน่ๆค่ะ
ก็โอกาสที่จะพบหมีโพล่าก็ยังมีอีกนะ เพราะว่าได้มีการสำรวจว่าที่หมู่เกาะสวาบาร์ดทั้งหมดเนี่ย มีหมีโพล่าอยู่ราว ห้าพัน ตัว ก็คิดว่าคงจะได้พบอีกนะ เดี๋ยวจะไปดูว่าวันต่อไปเนี่ย เราจะได้พบอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง
ค่ะ
เมื่อผู้โดยสารและเรือยางทุกลำกลับขึ้นเรือเรียบร้อย หลังจากได้ลงเรือยางไปสำรวจเกาะคาวที่ สิบสอง และได้พบหมีโพล่าอีก สาม ตัว เรือเควสต์ก็ออกเดินทางไปทางทิศตะวันออก มุ่งหน้าไปจุดหมายต่อไป คือหมู่เกาะซิโยยอนเน่ หรือ Seven Islands หรือหมู่เกาะเจ็ดเกาะ เรือเควสต์ไปจอดทอดสมออยู่ในอ่าวที่ล้อมรอบด้วยเกาะเจ็ดเกาะตามชื่อของหมู่เกาะ วันนี้อีกวันครับที่เราจะขึ้นไป landing บนเกาะ เกาะนี้ชื่อเกาะพิปโซยา เป็นเกาะที่อยู่เหนือสุดของหมู่เกาะสวาลบาร์ดทั้งหมดเลย ก็หวังว่าคงจะเจอเห็นไกด์ก็บอกจะมีวอลรัส อาจจะมีหมี polar bear อีกก็ได้นะครับ วันนี้เราก็จะขึ้นไปแต่อุณหภูมินี่ก็บอกบนเกาะเนี่ยหนึ่งองศานะ แล้วถ้าเกิดมีลมเนี่ยก็จะติดลบด้วย แต่เราก็เตรียมชุดมาพร้อมครับ ไปกันครับอ่าครบแล้วครับกล้องกล้องสั้นกล้องซูมถ่ายสั้นถ่ายสั้นถ่ายยาว พร้อมที่จะขึ้นไปตอนนี้ทางเรือเขากำลังเอาเรือโซเดียกหรือเรือยางลงมาที่ทะเลครับ เพื่อจะบรรทุกพวกเราขึ้นไปบนเกาะนี่กำลังลงมาทีละลำทั้งหมดมีห้าลำด้วยกันที่เราจะขึ้นไปบน
The seas cease, then we can do the
Any wildlife in this area?
on the way back.
Any whale?
Whales are
I see.
because the glaciers were there not so much, but
I see.
otherwise there.
หลังอาหารเช้า คณะสำรวจก็นำผู้โดยสารลงเรือยางเพื่อไป landing ที่เกาะพิปโซยา อาดามหัวหน้าคณะสำรวจแบ่งผู้โดยสารเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเดินสำรวจเกาะพิปโซยา ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่ง ไป Zodiac cruise คือนั่งเรือยางสำรวจเกาะต่างๆ ซึ่งอาจพบหมีโพล่าหรือสัตว์อื่นๆ เช่น กวางเรนเดียร์สวาลบาร์ดหรือหมาจิ้งจอกขั้วโลกเหนือ ผมกับทีมงานเลือกไปกลุ่มนั่งเรือยางสำรวจเกาะ ซึ่งมีสองลำด้วยกัน ตอนนี้ผมขึ้นมาบนเกาะพิปโซยา กับผู้โดยสารนะแล้วมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ชีวิต ทางนี้นะครับ ก็อากาศก็ หนาวนะวันนี้หนึ่งองศา แต่ถ้ามีลมด้วยเนี่ย ก็จะลบประมาณลบสองลบสาม ก็เย็นแต่พวกเราก็ใส่เสื้อผ้ามาพอสมควร เพราะว่าทางเรือเขาเตือนแล้วว่าอากาศเย็น หัวหน้า Expedition เนี่ยเขาบอกเห็นหมีโพล่าอยู่บนนั้นตัวหนึ่ง แต่ว่าอยู่อีกเกาะหนึ่งเดี๋ยวจากนี่เดี๋ยวเราจะไปตามไปดู เรือสองลำแล่นข้ามอ่าวไปยังเกาะที่อยู่ตรงข้าม คือเกาะมาเตนโซยา เมื่อถึงเกาะ พวกเราก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจและตื่นเต้น ที่พบหมีโพล่าตัวที่สิบ นอนอยู่บนหิมะที่เชิงเขาลูกหนึ่ง
เป้ดีใจนะคะที่ได้พบหมีโพล่าเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่สิบแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้พบอีกค่ะ
พ่อเนี่ยเชื่อมั่นในคณะสำรวจนะ เพราะว่าพวกนี้เขาเดินทางมาบ่อย แล้วคุ้นเคยกับ ภูมิประเทศแถบนี้ แล้วก็มีข้อมูลว่าเกาะไหนเนี่ยมีโอกาสที่จะพบหมีโพล่าบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูว่าหมีตัวที่สิบที่เราพบเนี่ยนะจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างหรือเหมือนกับหมีตัวอื่นที่เราได้พบมาแล้ว
ค่ะ
พวกเราเริ่มคุ้นกับวิถีชีวิตและพฤติกรรมของหมีโพล่า และรู้ดีว่าในช่วงนี้ที่ทะเลยังไม่เป็นน้ำแข็งและหมีโพล่าอดอยากเพราะไม่สามารถล่าแมวน้ำได้ จึงพยายามกินทุกอย่างที่กินได้เพื่อประทังชีวิตให้อยู่รอดจนกว่าจะถึงฤดูหนาว ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่หมีตัวนี้นอนจ้องดูเรือยางของพวกเราสักครู่หนึ่ง ก็ลุกขึ้นยืน และเดินลงมาที่ชายฝั่งทะเลดังในภาพแต่หมีตัวนี้ ทำในสิ่งที่แตกต่างจากหมีตัวอื่นที่เราได้พบมา และเป็นสิ่งที่เรานึกไม่ถึง คือเดินลงไปในทะเลและว่ายน้ำตรงมาที่เรือยางของเรา ด้วยเจตนาที่จะเป็นอย่างอื่นไม่ไปไม่ได้ นอกจากต้องการจะกินพวกเราเป็นอาหาร ไกด์ของเราบอกว่า จะนำเรือออกไปให้ไกลเพื่อให้หมีรู้ว่าถึงอย่างไรก็ว่ายตามเราไม่ทันและจะกลับขึ้นฝั่งไปเอง เพราะไม่อยากให้หมีว่ายน้ำอยู่นานจนหมดแรง เมื่อเรือของเราแล่นห่างออกไป หมีตัวนั้นก็ว่ายกลับไปขึ้นฝั่งดังที่ไกด์บอก
ตอนนั้นสงสารหมีก็สงสารนะคะ แต่ก็รู้ว่าถ้าปล่อยให้เขาเข้ามาใกล้เรือเราก็ไม่ได้จะเป็นอันตรายต่อพวกเราค่ะ
อ๋อไกด์ก็ทำถูกแล้วนะเพราะว่าหมีเนี่ยดูน่าสงสารจริงอย่างที่ลูกบอกเนี่ย แต่จริงๆแล้วดุร้ายนะก็ลองนึกสิถ้าพวกเราลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยนะรับรองไม่รอดจากหมีสักคนหนึ่ง
ค่ะคุณพ่อเล่าต่อสิคะว่าหมีทำอะไรต่อไป
อ๋อเรื่องราวของหมีตัวที่สิบยังไม่จบนะ เดี๋ยวไปดูภาพวิดีโอกันว่าหมีตัวที่สิบเนี่ยทำอะไร
ค่ะ
เมื่อหมีกลับขึ้นไปบนฝั่ง ก็ทำในสิ่งที่เราไม่เห็นบ่อยนัก คือนอนกลิ้งตัวบนหิมะเพื่อเช็ดตัวที่เปียกให้แห้ง แล้วไปนอนอยู่บนหิมะตามเดิม ขณะนั้นเรือยางลำอื่นกับผู้โดยสารคนอื่นๆก็ทยอยมาสมทบหลังจากที่ไกด์ของเราวิทยุไปบอกให้หัวหน้าคณะสำรวจทราบว่าเราพบหมีโพล่าอีกตัวหนึ่ง การมาถึงของเรือยางลำอื่น และจำนวนคนที่มากขึ้น ได้เรียกความสนใจของหมีตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง หมีลุกขึ้นและเดินลงมาที่ริมฝั่ง มันยืนอยู่บนโขดหินที่ใกล้น้ำที่สุด จ้องดูผู้โดยสารในเรือยาง พร้อมกับเงยหน้าขึ้นสูดกลิ่น เหมือนกับกำลังตัดสินใจ ว่าจะลองเสี่ยงว่ายน้ำไปล่าเหยื่ออีกสักครั้งไหม แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจไม่เสี่ยงอีก แล้วเดินกลับขึ้นไปบนหิมะ แต่ก็ยังหยุด และหันมามองพวกเราพร้อมกับสูดกลิ่นอีก แต่ก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่า ว่ายน้ำไล่เรือของเราไม่ทันแน่ จึงหันหลังเดินไกลออกไป แต่ก็ยังเงยหน้าสูดกลิ่นเป็นครั้งคราว จนกระทั่งเดินหายลับไปหลังภูเขา All right. ในที่สุดผมก็ได้พบหมีตัวที่สิบ polar bear ตัวที่สิบนะในทริปนี้ แล้วก็ตัวนี้นะเป็น หมีหนุ่ม ประมาณ สามปีแล้วเพิ่ง จากจากแม่มา ตามปกติลูกหมีเนี่ยจะอยู่กับแม่ประมาณสองปี แล้วก็ออกมาหากิน โดยอิสระเนี่ยเราก็เจอตัวนี้เป็นหมีหนุ่ม คณะของเราเนี่ยที่ไปดูหมีเนี่ยมีสองลำนะ ก็ประมาณกันยี่สิบคนขึ้น กางเกงเอาสองชั้น มีฮูดมีทุกอย่างหมด เพราะว่าอากาศหนาว นี่ทุกคนกำลังจะลงเรือกลับ ไปขึ้นเรือใหญ่
สุดล่าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและ
กิจกรรมของพวกเราในวันนี้ ยังไม่หมดนะครับ แต่ว่าเวลาหมดแล้ว ผมกับเป้และทีมงานขอลาไปก่อน
สุด ล่าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์
สวัสดีครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาทุกท่าน เพลินเที่ยวชมปล่อยอารมณ์ฝันเกินคำพันนานา